เรื่อง พ่อกับลูก จ๋านั้นเธอโดนแฟนหนุ่มบอกเลิก แต่จ๋าไม่อยากเลิก
จ๋า เราเลิกกันเถอะนะ และแล้วก็อย่ามายุ่งกับพี่ ต่างคนต่างอยู่ พี่มีคนใหม่แล้ว แล้วก็เลิกยุ่งกับพี่นะ
ไม่นะพี่ ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมพี่ถึง พูดแบบนี้ออกมาได้ เราก็คบกันมานานแล้วนะพี่ เดี๋ยวสิพี่ เพิ่งวางสาย เรายังพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่นะ
ในขณะที่จ๋ากำลังร้องไห้ พ่อของจ๋าเห็นแบบนั้นเลยพูดกับจ๋าออกไปว่า
งือลูก เป็นอะไรเหรอ บอกพ่อหน่อยได้ไหม บอกพ่อหน่อยได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออคือว่าหนู ถูกแฟนทิ้งค่ะพ่อ เขาทิ้งหนูไปแล้วค่ะ อืม หนูรักเขามาก แต่ทำไมเขาถึงทำกับหนูแบบนี้
อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะลูก คนมันไม่รักก็ปล่อยเขาไป ยังไงลูกก็ยังมีพ่อนะ คนมันไม่รักมันก็คือไม่รักนั่นแหละ ยื้อไปก็เท่านั้น ถ้าเขาอยากไปก็ปล่อยเขาไปเถอะ ลูกอย่า ลูกอย่าลืมดิ เพราะลูกยังมีพ่ออยู่ ลืมลืมไปเถอะ ผู้ชายแบบนั้นน่ะ อย่าไปคิดเลย ความรักมันก็เหมือนผีนั่นแหละ รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอ
นั่นสินะคะพ่อ ความรักก็เหมือนผี รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอเฉียบไปเลยค่ะพ่อ ว่าแต่ เย็นนี้ มีกับข้าวอะไรเหรอคะ หนูเริ่มหิวแล้วอะ
ของโปรดลูกเท่านั้นเลยนะ ป่ะ เราเข้าไปกินข้าวกันเถอะ พ่อทำกับข้าวไว้แล้ว
ความรักก็เหมือนผีนั่นแหละค่ะ รู้ว่ามี แต่ไม่เคยเจอ คนมันไม่รักก็แค่ปล่อยมันไป การที่เรายึดติดจะทำให้เราไม่มีความสุข ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ